ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับเหรียญตา 2 เหรียญตานะครับใน map ที่มีชื่อว่า Dive World แล้วก็อีก map หนึ่งนะครับก็คือ The Mimic นั่นเอง ซึ่งเราจะเริ่มที่ map แรกก่อนอย่าง Dive World นะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าวิธีการรับไงนะก็เมื่อเราเข้ามาใน map นะครับทุกคนจะเห็นคำว่าเริ่มนะครับที่เป็นปุ่มสีฟ้าให้เรากดได้เลยนะครับเมื่อเรากดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับให้ทุกคนกดตรงคำว่าขับรถนะครับจะเป็นปุ่มฟ้าๆเหมือนเดิมโอเคนะครับ เมื่อเรากดเสร็จแล้วเนี่ยตัวเราจะวาร์ปมาตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือให้ทุกคนนะครับ กดปุ่ม The Hunt นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ด้านล่างซ้ายนะครับ ก็อยู่ไม่เชิงด้านล่างหรอก คือมันจะอยู่ตรงกลางอ่ะ ตรงทางด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็นปุ่มคำว่า The Hunt อยู่ให้เรากดไปเลย เมื่อเรากดเสร็จแล้วนะครับ จะขึ้นหน้าต่างนี้มาให้เรากดตรงคำว่า start event ได้เลย เมื่อเรากดแล้วนะครับ มันจะขึ้นตัวลูกศรแบบนี้มานะครับ ให้ทุกคนเดินตามลูกเอ้ยทุยให้ทุกคนขับรถตามลูกศรมาได้เลยนะครับ เมื่อเรามาตามลูกศรนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเราอยู่ที่สักที่หนึ่งซึ่งมันเป็นกองขยะนะครับ และเราจะเห็นว่ามันจะมีไอตัวแบบอะไรอะที่ว่าห้อยกับรถอะเป็นสีฟ้าๆนั่นแหละ ซึ่งให้ทุกคนนะครับขับรถมาหลังจากนั้นก็ให้เข้ามาใกล้ๆตรงนี้แล้วให้เรากด E จะเป็นการติดไอตัวแบกรถเขาเรียกอย่างนี้เลยละกัน หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับตามตัวจุดที่เป็นจุดสีเขียวๆมานะครับ เมื่อเรามาถึงแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เรามาตรงพื้นที่สีเขียวหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนเดินตามลูกศรมาได้เลยนะครับตัว quest ที่เราได้รับก็ง่ายมากเลยนะครับแค่เรานั้นขับรถนะครับขับรถชนสิ่งของนะครับซึ่งมันก็จะบอกอยู่ด้านหลังนะครับว่าเราต้องการเท่าไหร่นะก็ให้เราชนไปเรื่อยๆนะครับพอเราเก็บครบแล้วก็กลับไปส่ง quest ตามลูกศรเหมือนเดิมทำสลับไปเรื่อยๆอ่ะ เรียบร้อยนะครับ พอเราทำครบหมดเนี่ยเราก็จะได้ตัวเหรียญตามานะ ก็เดี๋ยวเราไปดูใน map The Mimic กันว่าวิธีการรับเหรียญตา The Hunt มารับไง ต่อมานะครับก็คือ The Mimic นั่นเองก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในว่าวิธีการรับมันรับไงนะครับสำหรับเหรียญตาของ The Hunt เนาะ
ว้าว
ก็เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดปุ่มคำว่า play ได้เลย มันจะเป็นปุ่มสีขาวๆนะ ก็กดไปเลย โอเคนะครับ เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วเนี่ยให้ทุกคนออกมาด้านนอกนะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่ามันจะมีแสงสีฟ้านะครับ ซึ่งความจริงแล้วมันจะเป็นโลโก้ The Hunt แหละ แต่ภาพผมไม่โหลดแค่นั้นแหละนะครับ ก็ให้ทุกคนกด E ได้เลยนะครับ เป็นกด E ค้างนะ กด E ค้าง เมื่อเรากด E ค้างเสร็จแล้วนะครับ ตัว map ก็จะวาร์ปเรามาอีกที่หนึ่งนะครับนะ ซึ่งวิธีการรับตัวเหรียญตาเนี่ย ให้ทุกคนนะครับ เก็บไข่หลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนมาขายนะครับ ตรงปุ่ม sell แหละ มันจะมีไอเนี่ยปุ่ม sell เนี่ยนั่นแหละก็คือเนี่ยตัวเนี้ยปุ่ม sell นะครับก็
ย้ำทำไมหลายรอบ
เมื่อเราเอาไข่ไปขายเนี่ยเราก็จะได้ตัวทองคำแท่งมานะครับให้ทุกคนนะครับเดินมาตรงคำว่า the market นะครับก็ให้เดินเหยียบไปเลยเมื่อเดินเหยียบแล้วเนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับซึ่งเมื่อเหยียบแล้วนะครับเราจะเห็นเหรียญตาอันแรกที่เป็นของ The Hunt อ่ะก็คือเป็นไข่กระต่ายก็วิธีการเก็บไข่นะครับตัวไข่เนี่ยมันจะอยู่รอบ map เลยนะซึ่งเราสามารถเก็บได้นะครับเราสามารถเก็บได้สูงสุด15ฟองนะครับหลังจากนั้นก็ให้ทุกคนเอาไปขายนะครับให้เราเก็บไข่ไปขายนะครับจนกว่าทองเราจะครบ 1,000 นะซึ่งมันก็ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะครับโอเคเมื่อเรามีทองครบ 1,000 แล้วก็ให้เรามาซื้อเหรียญตาได้นะครับนี่นะ กดซื้อแรกเลย เรียบร้อยตอนนี้เราก็ได้ตัวเหรียญตามาแล้วก็วิธีการรับเหรียญตาทั้ง2 map นะครับก็มีเท่านี้นะใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยลืมซื้อเสื้อกลุ่ม Discord กดซื้อกางเกงด้วยสำหรับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ